เออเออ
เขาบอกว่านางเป็นนางเพ้อเนื้อเป็นเนื้อไก่ไข่เป็นไข่เดี้ยนเนี่ยสามอย่างนี่
โอ้ย กลิ่นหอมมากแล้วครับ
กินขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
นี่
อันไหนหมูอันไหนขนุนครับอืม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับนี่วันนี้พ่อบอกให้ผมเอาสามชั้นมานะไม่รู้ว่าพ่อจะเอาทำอะไรเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันนะครับนู่นนู่นโอ้ โชว์โชว์โชว์หน่อย
เออ มาแล้วครับ มันเนี่ยมันเตียกแล้วนี่มันวางอยู่นะ
อ๋อติ่งตุ้ม
นี่
นี่เป็นเสียงกลองเลย เออเออ <laughs> นี่ ได้มาละสามชั้น
สามชั้นเออมากอ่ะ
ครับเอาทำอะไรสามชั้น
นี่นี่นี่
ไหนอะไรอะไร
นี่เขาบอกว่านางเป็นนางเพ้อเนื้อเป็นเนื้อไก่ไข่เป็นไข่เดี้ยนเนี่ยสามอย่างนี่มันนูนมันนูนเออ
อ่ะมนุน นางเพ้อคือนางนางไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย หนังไม่ดีหนังเป็นนางเพ้อ
นางน้ำ
เออเนื้อเป็นเนื้อไก่ไข่เป็นไข่เลี้ยน
เนื้อ อ๋อก็คือ
เม็ดในมันเป็นไข่เลี้ยน
ใคร ก็คือความหมายก็คือข้างนอกอ่ะมันเป็นมันไม่ดีมันเป็นมันมันหนาม
เนี่ย เออ มันหนาม เออเข้ากับมาหันกันหนังเพ้อ
เพ้อนี่มันความหมายก็น่าจะเป็นผีกะผีอะไรที่เป็นผีไม่ดีอะครับ
นั่นนั่นนั่น นั่นสิกะ
เนื้อก็มันจะนุ่มๆเหมือนเนื้อไก่เป็นเส้นแล้วก็ไข่มันก็
เออ เออ เป็นไข่เลี้ยน
ไข่แลน
เออช่วงปีใหม่เกียงนี่
อ๋อ
กินมันนุนถ้าช่วงปีใหม่เนี่ยถ้าเกียงมันนุนนะมันมันนุนอ่ะ
อ๋อมีความเชื่อ
มีความเชื่อ
ช่วยหนุนดวงหนุนชีวิตให้ดีขึ้นอ๋อเขาเรียกว่าขนุนไง
ช่วยหนุนเออหนุนนะกันหนุน น่ะมันนุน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 
มนุนมนุนอ่า กินช่วงปีใหม่ปีใหม่สงกรานต์นะครับภาคเหนือคือปีใหม่เนาะโอเคได้เมนูละ
ปีใหม่ เนี่ย ใช่ละเกียง
แกงขนุนใส่สามชั้นสูตรครัวไผ่
สามสั้น อืม
ไปเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องก่อนเนาะนี่ครับเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะครับผมนุ่นพ่อกำลังจะปอกขนุนเดี๋ยวเราไปดูการปอกก่อน โอ้โหยางมันเยอะนะครับขนุน
สุดยอดเลย
นี่มีเทคนิคนะครับตัดก้านแล้วก็ใช้ไม้ตอกลงไป อืมเป็นที่จับเนาะ
อืมแต่ว่ามาเกียงมันเหมือนนี่นอน
ครับ แล้วก็ปอกครับ จริงๆถ้าเป็นน้ำไหลตลอดเนาะ
อืมไม่ล่ะ
น้ำไหลตลอดนี่ก็ เนี่ยเห็นไหมถ้าช่วยถ้าล้างอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันจะทำให้ยางมันไม่ติดอันนี้เดี๋ยวเราก็ปอกเปลือกก่อนต่อไปก็นำไปสับเนาะ
อืม
นี่ปอกมาเรียบร้อยจะมาหั่นแล้วครับ
เอา เอาละ
อืม
โอ้มีมีดนั่นแหละเออนี่ก็เหมาะขนาดเลย
เฮ้ย อร่อยนะอร่อยเออผมชอบกิน
ฮะ ฮะอันนี้เหมาะเลย
เป็นเม็ดเนี่ยแหละ โอ้ย นี่ โอ้ยพ่ออย่างเงี้ยเอาไปต้มแล้วก็เอาไปตำอ่ะ
ตามพอเหมาะเลย
อืม
อันนี้เกียงก่อน
ตำขนุนแกงก่อน
หนังเป็นหนังเพื่อหนังเพื่อแบบนี้นะเนอะให้เนื้อไก่
ขนุนพ่อเอาไหนมา
ที่ชวนกัน
ที่แม่บอกว่ามันนุ่มมากอ่ะ
เออนั่นแหละ
อันนี้มันเหมือนเป็นพันมันนะครับคุณผู้ชมมันนุ่มเฮ้ยพ่อไม้พ่ออ่ะ
เออแม่ไหนรู้
ไหน <laughs> ตัดโดน ตัดโดนไม้
เอา
นี่ก็หั่นอย่างนี้ แกนมันไม่เอาเนาะ
อืมเอาเกียน
เอาแต่แบบเนื้อมันนะครับ กินเลยเหรอ
ความของเนอะกินความคันนะ
เฮ้ย
อ่ะ
อืมกินหอมๆไม่เหม็นเขียวนะหอมๆครับขนุนนะ
อ่า เหม็น อืมต้องหั่นประมาณนี้นี่
ครับ
อืมเตรียมถ้วยเลย
ถ้วยเต็มถ้วย
ใส่น้ำบ่
ใส่น้ำแช่ไว้ครับ นกอะไรนะนกกระเหว่า
เก่าว่า
กระเหว่ามันร้องช่วงหน้าหนาวไม่เหรอพ่อ
มันหกตัวแล้วนกเนี่ยนะ
นี่มาละแช่น้ำไว้นะครับ
สุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดแกงนี้ต้องเอาแบบเปื่อยเนาะต้มแบบเปื่อยนะสุดยอดเลยอะนุ่มๆ
น่ากะ เออ
อันนี้ผมเลือกเอาแบบมันน้อย มันไม่ค่อยหนาบางชิ้นเนี่ยมันมันหนาเนี่ย
มันหนามไป
มันหนาไม่ไหวเพราะเราต้องกินเข้าไปหมดนะมันมันนุ่มนะครับเอาไปไปใส่แกง
บางอย่าง อืมนั่นแหละ
ต้มนานๆนุ่มเลยอร่อยเลย เรียบร้อยมาเดี๋ยวบอกเครื่องก่อนนะพ่อก่อนหั่น
อ๋อนี่ครับแกงหมันหนูนะครับผม
โอ้ย อันนี้มาเป็นสวนเลยครับ
<laughs> หอมแดงหอมขาวนะครับผักข่าตูนหอมผักป้อมนะครับผู้ตอยหัวผู้ตอยผู้ตอยแล้วก็
พูตอยหรือว่าใบชะพูนะครับ
พริกแห้งนะครับพริกแห้ง
พริกแห้งนี่มีสองอย่างเนาะ
ชอบอย่าง
มีพริกอ่าไม่เผ็ดกับเผ็ดนะ
มีเผ็ดหน่อย เกลือชูรสกับปี้นะครับผมนี่แหละนี่แหละ
แค่นี้เนาะ อ่าเมื่อกี้พ่ออ่ะผักห้า
ผักล่า
ผักห้าคือชะอมนะครับมาเดี๋ยว
ผักล่าผักล่า
เอาผักละผักละ มาเดี๋ยวเราเริ่มหั่นหมูกันนะครับ นี่ กึดกึดกึดอย่างนี้แหละ ต้องมีหนังด้วยนะพ่อเนาะ
นั่นไง
มีหนังมีเนื้อมีมัน
นี่ นี่
มันจะได้นุ่ม นี่เป็นชิ้นนี้เลยครับ อือหือนี่ก็เยอะเลยนะพ่อ
เนี่ยนี่ก็เยอะมันมันหนุนก็เยอะ
เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับเหลืออีกชิ้นหนึ่ง พ่อไว้ย่างหน่อยไหม
อืมได้ไปย่างหน่อยก็ได้
อ่ะพ่อเอาไว้ย่างให้พ่อไปกิน ตอนเช้าตอนอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมไปย่างกันหน่อยบ่
อืมเอาไว้พ่อย่างหน่อย
ไปย่าง
โอ้ยถ้าสามชั้นอย่างเงี้ยเอาไปนั่นก็ได้เพราะคั่ว
อืมโคก็ได้นะอืมโคขมิ้น
คั่วขมิ้นนะ ใส่ตะไคร้หรือว่าเอาไปคั่วกับพริกคั่วไก่ของเราก็ได้
ได้
เดี๋ยวสักวันทำยังไม่ได้ทำเลยสามชั้นคั่วคั่วพริกคั่วไก่นะแกะหอมแล้วก็
นี่ ตำตำ
ตำเครื่องกันนะครับผมมาช่วยพ่อแกะหอมก่อนนะครับเริ่มทำเครื่องแกงกันนะครับกระเทียมกับหอมแดงก็แกะไว้นะครับ
อะไรก่อนโอ้ เกลือหน่อย
เกลือ
เกลือให้แต่มันโขกให้หน่อยนะ
มันจะได้โขลกละเอียดง่ายครับ
นี่ประมาณนี้นะพริกนะได้ละ
โอ้ย
ใส่ความเหลียงลงไป โอ้ใส่กะปิลงไปนะหน่อยหน่อยหน่อย
ความเข้มข้นอันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะครับจะใส่กะปิ
เออใส่กะปิ
ครับ
เอาละครับ
โอ้เครื่องแกงเราแดงแจ๋เลย
นี่ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยครับ
ร้อยครับไปเดี๋ยวเราไปแกงกันนะครับ
เกียงเกียงเอาละครับผมกระทะลงเตาครับหมกเกียงนะครับเกียงมันหนุนนะครับวันนี้
วันนี้มันหนุนช่วยค้ำจุนหนุนชีวิตนะครับ
เอา
ใส่น้ำลงไป แกงของเราครับผม
ครับเอาละครับผมโอ้ย
ต่อไปอุ้ย เครื่องแกงของเราใส่ลงไปเลย
เกียง ลงไปครับนี่
อันนี้ไม่คั่วเนาะ
ไม่โคไม่โค
ใส่ในน้ำอย่างนี้เลยครับ
ตัวเนี้ย
นี่ทำอะไรต่อพ่อ
นี่ก็ทำให้น้ำเดือดก็ใส่จีน
อ๋อรอน้ำเดือดหน่อย
เอาน้ำแกงเขาเดือดก่อนรอเดือดก่อน
น้ำเดือดก่อนโอ้ยเดือดวุกๆแล้วพ่อ
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วก็
ไปใส่หมูแล้วเนาะ
สามสั้นลงไป
สามชั้นสามชั้น
ปอด
ต้มไปเปื่อยนะ
ปิดผาไว้หน่อย
ปิดฝาไว
ผาไว้ก่อน้ผมจะตีก่อน
ไปเดี๋ยวไปเตรียมผักไหมผักชะพูอะไรเรายังไม่ได้จับเลยครับไปเราไปเด็ดไว้ก่อน
นี่กะไป ไอ้นี่ก่อน
เอ มาเตรียมผักนะครับมีมะเขือเทศด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ไม่ได้บอกนะครับเกือบลืมเมื่อกี้ไปตั้งน้ำแกง
เนี่ย
โอ้มะเขือเทศไปไหน <laughs> ต่อไปใบชะพูครับเราจะเตรียมผักไว้หมดเลยเนาะ
เห็นพักกันหมดว่ะ
นี่หั่นไว้ครับใบชะพูใส่เยอะกินก็แรงนะนี่นะ
นี่
ใส่พอประมาณครับ
นี่
ต่อไปชะอม
จะอมจะอม
ชะอมนี่เดี๋ยวก็เด็ดเอายอดอ่อนเนาะ
นี่เอาเรื่องอ่อนกัน
ใบกับยอดอ่อนเพราะว่าตอนกินมันจะได้ง่ายนะครับ
นี่ หน่อยหน่อย
ยอดอ่อนนี้ โอเคมาเดี๋ยวผมช่วยพ่อเด็ดกันเตรียมผักไว้ครับนี่ชะอมโอ้โหอ่อนๆใส่เยอะครับเข้ากับแกงขนุนเนาะพ่อเนาะชะอมเนี่ย
นี่ อืมเท่ากัน
นี่ต้นหอมผักชีครับอันนี้ใส่สุดท้ายมั้งพ่อ
ทุกท่าย
สุกแล้วค่อยใส่เนาะ
ชุงแล้วก็ใช้นั่นนะ
เตรียมผักไว้หมดครับ
เอาละครับผมปืดนะครับพอเอ้อต่อไปใส่มันนูนลงไปแล้วครับ
ปึ๊บ โอ ย นี่ลงไปอย่างนี้เลยง่ายๆครับแกงขนุน
แกงมันนุนนุนนี่นวล อืมปิดผาไปรอบนะครับผม
รอให้ขนุนสุกเนาะ
อันกะ นี่
โอ้ยเดี๋ยวปุ๊กครับต่อไปเดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศนะครับเป็นไงอู้โอ้โหดูไอดิยอด
เอา โอ้ โห
อืม นี่ ดูขนุนยังแบบกรอบเขียวงี้จริงมันเริ่มสุกแล้วนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เพราะว่าขนุนนี่เปื่อยง่ายมาก
ผาไว้นะครับผม
ขอไปอีกรอบนึงยังไม่ได้ใส่ผักนะครับเดี๋ยวมาใส่ผักกันเอาละครับต่อไปจะใส่ผักนะครับบึบ
โอ้
โอ
โหสุดยอดเลย
้ ยดูสีสันสิครับสองอย่างนี้เพิ่มกลิ่นครับผม ไปตุ๊กแก
อืมสุดยอดขนาดเลย
ตุ๊กแกมันอยู่บนนี้ครับสองตัว
อืม
เมื่อวานเห็นอยู่สองตัวกัดกันนะเขาบอกมันใบหวยนะต้อง นับนับตามที่มันร้องเนี่ย อืมหอมขึ้นมาเลยพ่อ
โอ้
กลิ่นชะอมกลิ่นใบชะพู
อืม โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้
<coughs> นี่นวลวันนี้อร่อย
<laughs> อันนี้มองไม่ค่อยออกเลยไหนแบบขนุนนั่นเป็นหมู <laughs> โอเคแล้วครับ เอาพ่อได้แล้วมั้ง
เอา
กลิ่นหอมมากแล้วครับ
กินขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
นี่โอ้
มา ปิดท้ายครับผม ต้นหอมผักชีครับ
ฮ่า นี่ครับใส่ลงไปครับผม
<laughs> ลงไปเลย นี่
โอ้ย
เข้ากัน เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
โอ้
มาเดี๋ยวเราตักแล้วก็ชิมกันนะครับ
ย
เทใส่ถ้วยครับวันนี้ อืม ดูอันไหนเนื้ออันไหนหมูเออไม่ใช่ อันไหนหมูอันไหนขนุนครับอืมนี่ ว้าวนี่
เอาละครับท่อ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมแกงขนุนใส่หมูสามชั้นนี่เราจะมีหอมแดงกินด้วยนะเข้ากันนะ
เข้ากันเข้ากัน
แกงขนุนกับหอมแดงไง
เอาละครับจิ้มมาครับผม
มาคำแรก
โอ้เกียงมันนุนเกียงมันนุน
โอ้ยคำแรกก็มนุนเลยครับผม
มันนุนก่อนนี่นี่
อืมนี่ อืม โอ้ดูพ่อกินนี่นุ่มเลยอ่ะ พันนี้มันนุ่มจริงคุณผู้ชม เป็นไงครับ กินน้ำลายละ
อีกอะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกอะอีกอะหม้อขนาด สุดยอดละ โอ้นุ่มดีขนาดละ
นุ่มนะ
นุ่มนะแล้วก็กินเนี่ยผักข่าอะไรกับผู้ตัวอ่ะเข้ากันดีขนาดหม้อเลยนะ
เออ ชะอมชะอมกับใบชะพู
อืมชะอมชะอม วันนี้นะครับกินมันหนุนนะครับทุกท่านทุกคนเลยหนุนคืออยู่ดีไม่ชุก
นี
มันหนุนมันหนุนในแกงปีใหม่นะครับเนี่ย
่ เขากินกันช่วงปีใหม่
เออช่วงปีใหม่
หนุนก็คือมันหนุนค้ำจุนนะครับเป็นความเชื่อเนาะ
ครับ เกี่ยวกับเนื้อ
เฮ้ยลืมบอกลืมบอกเมื่อกี้ไอตอนที่เราปรุงรสนะครับไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมดูกดแล้วมันมันถ่ายไม่ติดนะครับ
<laughs> เนี่ย
จริงๆปรุงไปแล้วนะเกลือชูรส
โอ้น้ำแกงเข้มข้น ทุกท่านทุกคนนะครับแอบที่ทุกท่านผู้อยู่ดีมีสุขเพื่อนหนุนทุกท่านทุกคนนะครับผม
นี่
กินนะครับกินมันนูนครับวันนี้ครับ
ลองหมูหมู
ลองหมูก่อนนะครับ
หมูนุ่มไหม อืมนี่สามชั้นครับ อืม
อืม
นุ่มนะ
นุ่มดีขนาดละ
สามชั้นมันจะนุ่มนะคุณผู้ชม
อืมหมูสามชั้นนะนะแกงหมันนูนต้องเอี้ย
อืม
เข้ากัน
มาไม่ไหวแล้วครับมามาครับเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับแกงขนุนครับผมแกงขนุน
เหมาะ
อร่อยมากก็กินหมูกันแล้วกัน <laughs> หมูน่าจะนุ่มนะสามชั้นนี่คุณผู้ชมดูดิ ต้มไว้นะ อืม หมูนุ่มมาก มันมีความหวานหน่อยๆจาก
อืม
จากไหนหัวหอมเหรอ
หวาน
หรือว่าขนุน
มันนูนก็พอละมันก็อร่อยเนาะ
อืมมีความหวานหน่อยๆหอมมากหมูนุ่มมากครับไม่เผ็ดมากนะกำลังดีเลยมันเผ็ดนิดๆเนาะ
เผ็ดนิดหน่อย
อืมคุณผู้ชมดู หมูไอ้นั่นเป็นเม็ดขนุนอะ
อืม
เม็ดขนุนเรามาต้มสุกเนี้ยโอ้โหสุดยอด อืม
อืม
เข้ากับหอมแดง
ทำให้แก่ในหม้อนะนั่นเนอะ
ครับ
นี่ครับ
สุดยอด ผมว่าสามชั้นเนี่ยเข้ากว่ากระดูกอีกนะ
นั่นก็
กระดูกแล้วมาแทะมันแต่คำชั้นอ่ะกินได้เลย
นั่น ครับนั่นก็
ถ้าสามชั้นคิดว่ามันมันเยอะก็ไปเอาสันคอ
อืมจันทอก็ได้
สันคอก็ได้อยู่ นี่ชะอมเต็มเลย แกงขนุนชะอมต้องมีครับ อืม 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 หาใจ แกงร้อนๆเนาะ
อืมสุดยอดละ
อืม
กับหอม <coughs> เข้ากัน
อืม เนี่ยมันเปื่อยนะครับขนุนนี่มันไม่ได้แข็งนะนุ่มมาก อืม สามชั้น อืม
มันหนุนนั่นเป็นไม่เป็นแกนนะมันเป็นต้นนะหนุนพันธุ์นุ่ม
อืม
มีหลายอย่างนะ
มันเป็นพันธุ์มันเนาะ
อืมพัน
บางพันธุ์ก็นุ่มบางพันธุ์ก็แข็ง
ของพันแข็งกินมาอร่อย
อืม
เออจับสุดอ่ะ
มันมีชื่อไหมว่าขนุนเนี่ย
อืม
มันมีชื่อไหม
นี่ล่ะให้ชื่อพอจำเนอะ
ชื่ออะไร
ชื่อมันนุน <laughs> กินที่มันชุกก็อร่อยเนอะตัวนี้นะใช่มีอยู่ผม
มันนุนมันนุนหวานเนาะ
อืมมันนุนหวาน มันนุนเกียงเว้ยที่เปื่อย
อืมแกงเว้ย ตั้งเองนะ
อืม
มันสุกก็อร่อยเนาะ
แม่ง
แต่แกงนี้มันนุ่มมาก อืม อันนี้ก็นุ่ม แกงมนุนสุรชันก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อืมยัง
ไม่เหมือนกัน
สุดเมืองเนี่ย
อันนี้สุดเหนือ
สุดเหนือ
คนเมือง
อืมอืม
มันต้องรวมๆกันครับทั้งขนุนทั้งหมูอืมอืมทำอย่างนี้เลยคุณผู้ชม มาครับ อืม อืม
อืมบอกที่ทำคนหา น้ำเกียงนะ
อืม อิ่มกำลังดีครับ
ใส่สามตันเนี่ยเหมาะหรือถ้าใส่กระดูกมากินยาก
ครับ อืมมีคำปิดท้ายผม มันต้องครบนะ เฮ้ยทั้งหมูทั้งไอ้ขนุน อืม อร่อยจริง
อืม เอาอืม
อืม อืม ทำชั้นนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
ชอบอ่ะ นุ่มจริง มันไม่ได้แข็งเลยนะ แต่กินมันเยอะไปหน่อยช่วงสามชั้นขออีกคำแล้วกันปิดท้ายกับพ่อ
อืม
มาพร้อมกัน นี่ นะครับ อือหือ อืม
อ้ายเหรอ
หอมแดง
มันเจียงหน่อย อืม
เป็นท้ายรอบสอง
เอาละครับผมสุดยอด
หนุนเนาะ
หนุนหนุน
ตอนนี้หนุนท้อง
หนุนท้อง
<laughs> อิ่มยังพ่อ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มสะใจเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแกงมันหนูนะครับอร่อยแกงมันหนูใส่หมูสามชั้นนะครับโอ้
ยา